การที่หน่วยงานราชการเนี่ยได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่หญิงอยู่ปฏิบัติหน้าที่เวรยามณสถานที่ราชการในเวลากลางคืนเนี่ยถือว่าเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่เหมาะสมและเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เรามาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะครับ เป็นคำวินิจฉัยที่อ 421/2557 ศาลปกครองได้วินิจฉัยเอาไว้อย่างไร เราลองมาดูในรายละเอียดนะครับ สำหรับใน แนวคำพิพากษาโดยสรุปเนี่ย การจัดให้ผู้ฟ้องคดีและข้าราชการหญิงอยู่เวรในเวลากลางคืน นะครับเป็นนโยบายของหน่วยงาน ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นข้าราชการหญิงเนี่ยในฐานะข้าราชการพลเรือนสามัญก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมายโดยไม่ขัดขืนหรือว่าหลีกเลี่ยง ตามมาตรา 88 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2535 เมื่อสำนักงานขนส่งจังหวัดมีข้าราชการชาย 11 คนเป็นผู้ตรวจเวรเนี่ย3คนมีข้าราชการหญิง 15 คนเป็นผู้ตรวจเวร1คน จึงถือเป็นข้อจำกัดที่ต้องจัดให้มีการนำเอาข้าราชการหญิงเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อยู่เวรในเวลากลางคืน มิใช่เป็นเรื่องสิทธิ์ของข้าราชการแต่เป็นเรื่องหน้าที่ในราชการที่ข้าราชการจะต้องปฏิบัติอย่างเสมอภาค ทั้งชายหรือหญิง ดังนั้นเนี่ย หากผู้บังคับบัญชาใช้ดุลพินิจสั่งการราชการโดยคำนึงถึงความเหมาะสมและก็ความจำเป็น ย่อมไม่เป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม อีกทั้งเนี่ยยังได้มีการดำเนินการในการป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยจัดให้มียามรักษาการและตำรวจสายตรวจ จัดให้มีเหล็กดัดติดบนหน้าต่าง มีโทรศัพท์ในห้องเวร และได้จัดห้องให้อยู่เป็นสัดส่วนแล้ว ดังนั้นการออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่หญิงต้องอยู่เวรในเวลากลางคืนเนี่ยจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนั่นเองนะครับ